การละอายต่อการทุจริต เมื่อต้องสอบปลายภาคที่ข้อสอบโคตรยาก และเพื่อนๆผมแต่ละคน มีทั้งตั้งใจสอบ อาการปวดหัวกำเริบ ทำข้อสอบแบบสบายๆ คนนี้หลับรอแก้สูตรเลยซะงั้น นี่ก็เห็นข้อสอบเป็นหลับ เห็นข้อสอบแล้วคันหัวทุกที และผมอยากได้คะแนนดีๆไปอวดแม่บ้าง แต่ทำข้อสอบไม่ได้เลย งั้น ลอกข้อสอบ มันจะเป็นการทุจริตไหม การทุจริตอาจทำให้คุณได้คะแนนดีชั่วคราว แต่การเรียนรู้จากสิ่งผิดพลาดเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า
การทุจริตของคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกดีในตอนนี้ แต่พอถึงเวลานั้นคุณอาจจะรู้สึกละอายใจก็ได้
คุณพูดถูกเจน ฉันรู้สึกผิดจริง ๆ
การยอมรับความผิดและเรียนรู้ทำให้เราเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น
ฉันจะทำให้ดีขึ้นและไม่ทุจริตอีกต่อไป
ดีมาก พวกเราสามารถเรียนรู้และเติบโตจากความผิดพลาดกันได้